กินข้าวเที่ยงค่ะทุกคน มา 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 อาหารเด็กหอนะ อาหารเด็กหอ อาหารเด็กคนทำงาน แค่นี้ก็อิ่ม พักเที่ยง พักเที่ยงกลับห้องสิคะ กินข้าวที่ห้องประหยัดดี เดี๋ยววันหน้าน่ะจะมากินส้มตำ ตอนนี้มาอยู่บึงกาฬนะคะ แต่ว่าอยู่หอพัก ก็กินตามเด็กหอที่เขากินกันนะ มีมาม่าก็อิ่ม จะไปแคร์อะไร อิ่มใครอิ่มมันเนาะ นี่ก็แปลกเนาะ ต้องกินมาม่าคู่กับกาแฟ ต้องกินนะ ไม่งั้นก็จะหลับ ถ้าไม่มีกาแฟนี่หลับแน่นอน เพราะว่าทำงานอะต้องพูดแล้วก็ต้องแบบสดชื่นตลอด มันต้องหาอะไรกระตุ้นนิดนึง เมื่อคืนน่ะต้องกินยาแก้ท้องอืด ยาแก้ท้องอืด เป็นสมุนไพร ดีนะ พวกขมิ้นชันน่ะ ตอนกลางคืน เวลาที่เราท้องอืดเราก็กินขมิ้นชัน อันนี้เป็นยี่ห้อที่เป็นของฝากจากจังหวัดเชียงใหม่ ก็เลยลองกินดู เมื่อคืน ก็รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้ว เออ ดี สดชื่นดี และที่สำคัญน่ะ ขมิ้นชัน หรือพวกแบบที่มีส่วนประกอบของอะไรนะ ส่วนประกอบของนี่ อันนี้เป็น อ๋อ เป็นกระชายขาว คือป้องกันหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวเนาะ ก็เลยหาอะไรมาทาน พอดีของฝากจากจังหวัดเชียงใหม่ ก็เลยได้มาลองหา มีวิตามินซีด้วย ถือว่าดีนะเนี่ย ตื่นเช้ามาแบบ ตอนกลางคืนอะเจ็บคอ แต่ว่าตื่นเช้ามาแล้วรู้สึก เออ โล่งสบายอะไรเงี้ย เออ สมุนไพรมันก็ดีอย่างนี้นะ ไม่ได้ขายนะ แต่ว่ามาเล่าให้ฟังว่า บางทีอะ การที่เราแบบดูแลสุขภาพของเราอะ ก็เป็นส่วนสำคัญนะ ไม่ใช่เรื่องความสวยความงาม ไม่ใช่เรื่องแบบหน้าตาอะไรนี่หรอก แต่เป็นเรื่องของแบบสุขภาพภายในมากกว่า อย่างเช่นช่วงนี้เป็นหวัดเป็นอะไรใช่ไหม ถ้าเรารู้สึกเจ็บคอเราก็รู้สึกแบบตกใจไม่สบายใจ กลัวว่าฉันจะเป็นโควิดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่หรอกนะคะ ไม่มีอาการไข้มีอะไร แต่ว่าเป็นแค่เจ็บคอที่เราพักผ่อนอาจจะไม่เพียงพออะไรเงี้ย ก็เลยแค่พูดเบาๆนะ ตอนนี้ก็ได้แบบดูแลตัวเองด้วยการทานพวกขมิ้น ขมิ้นสำเร็จรูป ขมิ้นชัน กระชายขาว วิตามินซี ถือว่าช่วยได้ในฤดูหนาวอย่างนี้นะ ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แต่ตอนนี้นะจะกินมาม่าไปก่อน เป็นอาหารที่แบบสำหรับคนทำงานนะ มากินที่ห้องพัก จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะ ในยุคนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองนะ ต้องเอาตัวรอดตัวเองนะคะ บางทีเราไปสนใจคนอื่นมาก เราไม่แบบมาโฟกัสที่ชีวิตตัวเอง บางทีเราก็ไปฟุ้งเฟ้อกับสิ่งอื่นมากรอบตัว ทำให้สิ่งที่อยู่ในรอบๆตัวเรานี่แหละ ที่ช่วยดูแลชีวิตเรา อย่างเช่นมาม่านี่แหละตอนนี้นะ แต่ก็ไม่ได้อะไรหรอก เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะหุงข้าวเลย เพราะว่าในช่วงของการทำงานเป็นการทำงานที่เร่งรีบ ไม่บอกดีกว่าว่าทำงานอะไรนะ แต่ว่าก็เป็นการทำงานที่ใช้เวลา แล้วก็ฟิกเวลา แล้วก็ใช้ความรับผิดชอบสูง ฉะนั้นเวลาการกินกับการนอนการทำงานก็ต้องสัมพันธ์กันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปวิดีโอที่เอาลงไปนะ บางทีไม่ได้เตรียมตัวอะไรเงี้ย เอาลงไปชิลๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะอัพคลิปแล้วมาทักทายแฟนๆนะคะ ที่ติดตามคลิปวิดีโอนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอย่างมากเป็นอย่างสูงนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาแชร์แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ในช่องนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอให้ติดตามต่อไปนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายอะไรที่มันเป็นสินค้าที่ค้าขายดีในช่วงนี้ หรือเราจะทำอะไรที่ช่วยเหลือตัวเองในช่วงของที่เป็นยุคโควิดด้วยอะไรเงี้ย ถึงมันจะซาไปแต่ว่ามันก็มีมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาแบบออนไลน์เนี่ย จะทำยังไงที่แบบเราจะใช้สื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยให้เป็นประโยชน์แล้วก็หารายได้เสริมให้กับเราอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ทุกคนได้ชมแล้วก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้เยอะที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ต๋อมแต๋มนะคะ ต๋อมแต๋ม channel ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะมีอะไรดีๆก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ